มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญ เช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น ผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับนะ Fly with English ของชั้นป .5 หน้าที่ 61 นะครับ ทักษะการเขียนนะครับ writing คำสั่งเขาบอกว่า answer Sue's question answer แปลว่าตอบนะครับ Sue's question แปลว่าคำถามของ Sue นะครับ ขีดอย่างนี้ย่อมาจาก apostrophe s นะครับ ให้ write an email ให้นักเรียนเขียนเติมลงไปในอีเมลนั่นเองนะครับ เพราะว่าอีเมลนั้นเขาทำมาให้แล้ว นั่นก็คือ Dear Sue สวัสดีซูเพื่อนรักนะครับ แซมเป็นคนเขียน แซมบอกว่า you wanted to know เธอต้องการที่จะทราบ how to get to the new cinema how to get to นะครับ how ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอย่างไรนะครับ how ในที่นี้อยู่ในประโยคให้แปลว่าวิธีนะครับ เธอต้องการที่จะทราบถึงวิธีในการ to get to ในการที่จะไปณนะครับ the new cinema นะครับ โรงหนังแห่งใหม่ ว่าไปอย่างไร It is at Museum Road มันตั้งอยู่ที่ถนนมิวเซียมนะครับ หรือเราจะแปลว่าตั้งอยู่ที่ถนนพิพิธภัณฑ์ก็ได้ ตรงนี้ก็คุณครูเติมให้แล้วนะครับนะว่า Museum Road ชื่อถนนก็ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ในหนังสือเขาเขียนมาให้ว่า about about ในที่นี้หมายถึงว่าประมาณนะครับนะไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับนะครับ about แปลว่าประมาณ ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ก็คือประมาณ 3 กิโลเมตร from your house จากบ้านของคุณ I think ฉันคิดว่า the best way วิธีที่ดีที่สุดนะครับ to go there to get there ในการที่จะไปถึงที่นั่น is ก็คือ by taxi ด้วยรถแท็กซี่นะครับ It only takes นะครับ มันใช้เวลาเพียงนะครับ 10 minutes นะครับ 10 นาที only เท่านั้นนะครับ เพียงเท่านั้น นี่คือคำที่เติมลงไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาใบ้ไว้ให้แล้วนะครับว่าอยู่ที่ Museum Road นะครับ โรงหนังแห่งใหม่นั้นตั้งอยู่ที่ถนนมิวเซียม และใช้เวลา 3 กิโลเมตรนะครับ เขาให้ข้อมูลไว้แล้วว่าระยะทางนั้น 3 กิโลเมตร ใช้เวลา 10 minutes by taxi นะครับ ใช้เวลา 10 นาทีด้วยการนั่งรถแท็กซี่ไป ดังนั้นเราเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ มาเติมลงไป และแล้วคำแปลก็อยู่นี่นะครับ เพราะว่าตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับ สไตล์การสอนของครูอภินันท์นั้นนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ ต่อไปครับข้างล่างนี้เขาบอกว่า your aunt คุณป้าของคุณ want ต้องการ to visit you ที่จะมาเยี่ยมคุณ ให้ tell her ให้บอกคุณป้า how to get to your house ถึงวิธีนะครับนะในการที่จะมาบ้านของคุณ from the bus station จากสถานีรถโดยสารหรือสถานีรถบัส ให้ write an email ให้นักเรียนเขียนอีเมล แล้วก็เขา guideline มาให้นะครับว่า which road is your house at ถนนอะไรที่บ้านของคุณนั้นตั้งอยู่ ดังนั้นหมายความว่าให้เราเขียนลงไปว่าบ้านของเรานั้นตั้งอยู่ที่ถนนอะไรนั่นเองนะครับ How far away is it แล้วก็ระยะทางมันไกลเท่าไหร่นะครับนะ How far away is it? What is the best way to get there? และวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะไปที่นั่นไปอย่างไรนะครับ How long does it take to get there? แล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการที่จะไปถึงที่นั่นแต่ว่าที่นั่นก็คือที่บ้านของนักเรียนนะครับ คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้ดังนี้นะครับ เป็นอีเมลจากนักเรียนนะครับ เขียนไปหาคุณป้า คุณครูก็สมมติขึ้นว่าคุณป้าชื่อว่าสมศรีนะครับ Dear Aunt สมศรี คุณป้าสมศรีที่เคารพ You would like to know how to get to my house. ท่านต้องการที่จะทราบถึงวิธีนะครับที่จะมาบ้านของฉัน It is on น้ำผุด Road บ้านของฉันตั้งอยู่ที่ถนนน้ำผุด ก็แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะครับปัญหาอันนี้แล้วแต่จะสมมติขึ้นมาหรือเอาข้อมูลความเป็นจริงได้หมดนะครับนะแต่เขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เท่านั้นเองนี่คือคุณครูเขียนเป็นตัวอย่างนะครับ It is about 8 kilometers from your house. ระยะทาง 8 กิโลเมตรจากบ้านของคุณ ก็คือจากบ้านของคุณป้านะครับ The best way to get there to get here นะครับ จาก there ต้องเปลี่ยนเป็น here นะครับนะ วิธีที่ดีที่สุดที่จะมาถึงที่นี่นะครับ is by bus นั่นก็คือให้นั่งรถโดยสารมา It only takes 15 minutes นะครับ ใช้เวลาแค่ 15 นาทีเอง I think ฉันคิดว่า Aunt สมศรีป้าสมศรี can come to my house correctly สามารถที่จะมาบ้านของผมนะครับ ได้อย่างถูกต้องนะครับ จากอภินันท์ นี่คือตัวอย่างนะครับ นักเรียนสามารถที่จะนำข้อความที่คุณครูเขียนให้ไปดัดแปลงนะครับ ใส่ข้อมูลของนักเรียนลงไปนะครับ อย่าไปใส่ข้อมูลของคุณครูนะครับนะ เดี๋ยวอาจารย์ประจำวิชาอ่านแล้วจะงง <laughs> หนูไปลอกมาจากไหน นะครับ โอเคครับเป็นอันว่าจบนะครับหน้าที่ 61 ไปต่อหน้า 62 เลยครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ